เฮลซิงกิกำลังจะมีประชากรทะลุถึง เจ็ดแสน คนในไม่ช้า เฮลซิงกิกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วและเร็วๆนี้ในเมืองหลวงของฟินแลนด์จะมีประชากรเกิน เจ็ดแสน คนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เบื้องหลังการเติบโตครั้งนี้ไม่ใช่จำนวนเด็กเกิดใหม่ แต่คือการย้ายถิ่นจากต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน จากข้อมูลเบื้องต้นที่ผ่านมาเฮลซิงกิมีประชากรเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ซึ่งถือว่าสูงในประวัติการณ์สิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเมืองมีประชากรแล้วกว่า หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน คน และในปีนี้คาดว่าจะทะลุหลัก เจ็ดแสน คน แม้จำนวนเด็กเกิดใหม่จะไม่สูง แต่จำนวนผู้เสียชีวิตยังเพิ่มเร็วกว่าการเกิด แต่เฮลซิงกิกลับเติบโตเพราะมีคนย้ายมาจากต่างประเทศมากกว่าคนย้ายออก ประชากรที่เพิ่มขึ้นหมายถึงความต้องการที่อยู่อาศัยมากขึ้น โครงการบ้านใหม่กำลังจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ เช่น กาลาซาตามะ ปาซีละ แล้วก็ครูนุบัวเรนรันตา ภาคการก่อสร้างที่ซบเซาในช่วงก่อนหน้านี้คาดว่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง ตลาดเช่าที่มีประสิทธิภาพจึงสำคัญมาก เพราะผู้ย้ายถิ่นจากต่างประเทศมักเริ่มต้นชีวิตในเมืองด้วยการเช่าที่อยู่อาศัย เมื่อคนมากขึ้นเมืองก็ต้องขยายบริการตามไปด้วยทั้งศูนย์รับเลี้ยงเด็ก โรงเรียน ระบบสาธารณสุข และขนส่งสาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริการด้านภาษาและการเข้าสู่สังคม ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยให้ผู้อยู่อาศัยใหม่เข้าสู่ตลาดแรงงาน และมีส่วนร่วมกับสังคมได้อย่างเต็มที่ ประชากรที่เพิ่มขึ้นหมายถึงฐานลูกค้าที่ใหญ่ขึ้น โอกาสเติบโตของภาคการค้า ร้านอาหาร การท่องเที่ยว การก่อสร้างรวมถึงธุรกิจด้านสุขภาพ และการดูแลผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังเกิดความต้องการใหม่ๆสำหรับบริการดิจิทัลและบริการช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน การย้ายถิ่นจากต่างประเทศนำแรงงานที่มีทักษะหลากหลายเข้าสู่เมือง ช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคเทคโนโลยี การดูแลและภาคบริการ แรงงานที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมยังช่วยเพิ่มนวัตกรรม ความสามารถด้านภาษา และศักยภาพในการแข่งขันในตลาดนานาชาติ ในการเติบโตของประชากรยังทำให้เฮลซิงกิน่าสนใจยิ่งขึ้นในสายตานักลงทุน ดึงดูดสตาร์ทอัพ เงินทุนและผู้ประกอบการจากทั่วโลก เมืองที่มีตลาดใหญ่ที่ธุรกิจใหม่สร้างงานจะเพิ่มบริการและทำให้เมืองน่าอยู่มากขึ้น